ถ้าเองอยากจะหาความหมายนะ เองก็ไปหาที่ Google แต่ถ้าอยากหาความรักมาหาที่กูนี่ วันนี้เราจะมาสอนให้ล่วงนะฮะ เป็นคนที่แบบว่าจีบหญิงแบบว่าในสไตล์ของน้าหมา เดี๋ยวลองไปดูกันดีกว่า รับรองใช้วิธีนี้ไม่พลาดแน่นอน
รักใครชอบใคร ก็บอกกับเขาไปว่ารักเว้ย
เขาไม่หันมามองให้กระทืบเลย
รักใครชอบใคร
รักเว้ยเฮ้ย จริง รักเว้ยเฮ้ยเว้ยเฮ้ย จริงจริง จริงจริง รักจริงๆ อันนี้มาคนเดียวเหรอมาคนเดียวเหรอ อ๋อก็เดินเดินไปไหนฮะ อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเดินตามไปนะฮะ ดีครับ รักเว้ยเฮ้ย
She may be the face I can't forget, a trace of pleasure or regret, maybe my treasure or the
รักเว้ยเฮ้ย รัก รักจริงๆ เร็วขอเบอร์หน่อยเร็ว เบอร์โทรศัพท์ไง รักเว้ยเฮ้ย
พี่อะไรวะเอาไงวะ ฮะ
เห็นเลยว่าไม่กล้าใจไม่ได้ เดี๋ยวต้องดู เนี่ยระดับนี้ ระดับเทพ
เอาเลยครับ
ใจมันต้องหมาเว้ยใจต้องหมา เอาใหม่ให้โอกาสอีกทีหนึ่ง ไปทำแบบเมื่อกี้นะ รับรอง ความรัก ของบัคจะประสบความสำเร็จ
แต่ตั้งแต่แรกที่ทำมานี่ผู้หญิงเขาตกใจกันหมดเลยครับ
เอาใหม่ลองอีกทีหนึ่งไปหามาหนึ่งคนเร็ว มา
เอาที่ใกล้ตัวที่สุดเลยแล้วกัน
เร็ว
รักใครชอบใคร ก็บอกกับเขาไปว่ารักเว้ย ไม่ต้องไปเขินอาย
ไม่ work เลยอ่ะ มันด่าโรคจิตเลย
หน้าไม่ได้
เขาเดินเข้าไปบอกรักเว้ยเฮ้ย เจด้าเจด้าจ้า รักไหมอ่ะจะรักไหมอ่ะ มองแล้วเว้ยเฮ้ยมองแล้วเว้ยเฮ้ยอ่ะ